บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งเลี้ยงปุ๋ยเนาะครับ ดินเฮานี่มันเสียแล้วเดี๋ยวนี้เฮาสิเฮ็ดปุ๋ยใส่เองทำเองใส่เองหนึ่งมันสิมีอุปกรณ์แกบมีแกบก็ได้ขี้มันก็ได้เพราะว่ามีขี้มันก็สิเอาฟางเอาเอาใบไม้จังซี่ก็ได้ก็สิมีล่ำล่ำอ่อนมาผสมคลุกเข้าใส่กันก็ส่วนมากก็สิใส่น้ำหมักรสจืดมาเฮ็ดเป็นหัวเสียมันเฮาก็สิคลุกเข้ากันเฮาก็สิกาเบิ่งว่ากองประมาณนี้หน่อยหลายส่ำใดสมมุติว่าได้จักสิบสอบเฮาก็สิใส่ห้ำอยู่ประมาณสอบหนึ่งฝุ่นคอกเฮาเนี่ยสิประมาณ สองสาม สอบใส่แล้วเฮาก็คลุกเข้ากันคลุกเข้ากับขี้มันขี้แกบพวกเนี่ยหรือใบตองหมู่เนี่ยก็ได้เฮาคลุกเข้ากันแล้วก็น้ำหมักที่เฮาหดที่หัวเสียจุลินทรีย์เฮาหดแล้วก็เฮาสิมากำกำเบิ่งมันพอดีบ่พอดีกำแล้วมันสิติดกันคือกำแล้วมันก็สิเป็นก้อนแล้วเฮาก็สิเอาเอาหมักไว้เอาหยังกบไว้มันสิฮ้อนได้ สองสาม มื้อมันสิฮ้อนมันสิเย็นอยู่ประมาณ หกเจ็ด มื้อไปพุ่นล่ะคันเฮาสิไปใส่น่ะเฮาต้องเอามือไปแง่เบิ่งก่อนคันแง่เบิ่งเนี่ยคันมันฮ้อนนี่แปลว่าใส่บ่ได้เพราะว่าจุลินทรีย์มันยังทำงานภายในแล้วมันสิทำงานมันสิฮ้อนแล้วก็เฮาผ่านไปเจ็ดมื้อแปดมื้อไปพุ่นไปแง่เบิ่งอีกคันมันเย็นน่ะเอาไปใส่ได้ครับใส่ได้เฮาก็สิเอาไปใส่ต้นที่เฮาต้องการคันต้นไม้ซึ่งมันเป็นต้นใหญ่เนี่ยก็ใส่ได้เป็นถังเป็นกระคุพุ่นละคันจังต้นบักพร้าวหยังก็ใส่ได้เป็นสอบพุ่นละแต่เฮาอย่าอย่าเอาไปไว้ติดกับต้นเอาอยู่ประมาณห่างต้นอยู่ประมาณคืบไว้ขอบขอบมันเฮาก็สิใส่ประมาณนี้แต่เป็นผักบัวผักกาดพวกบักทั่วบักแตงพวกเนี่ยสิได้ใส่หน่อยดิครับเพราะว่ามันปุ๋ยพวกนี้มันก็แห้งมันสิตายใส่หลายมันสิตายดิมันบ่พอน้ำพอดีคันต้นไม้ใหญ่ใส่หลายบ่เป็นหยังเฮาเฮ็ดใส่เอาครับอยู่นี่ก็เฮ็ดใส่เอาต้นไม้กกม่วงกกบักนาวอีหยังเฮาก็ใส่เอาดินมันก็สิล้วนซุยเฮาอย่าไปหายุ่งยากเฮาอย่าไปซื้อหนึ่งเฮาบ่มีเงินเฮาอย่าไปคิดทางซื้อคิดทางสิหาเอาหาเอาสิ่งที่เฮามีอยู่เนี่ยเป็นหญ้าเป็นหยังหมู่เนี่ยมาหมักมาหยังมันก็สิเป็นปุ๋ยอย่างดีดินก็ปรุงก่อนก่อนสิไปปลูกอีหยังก็ต้องไปปรุงก่อนเฮาสิปลูกผักสิเฮาก็ต้องไปเตรียมดินก่อนบ่แม่นไปก้นปลูกหรอกดิครับต้องไปก้นแล้วก็ต้องเอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่แล้วก็เฮาเอาน้ำหมักใส่เขาเอิ้นหมักดองดินหมักไว้จักเจ็ดมื้อหรือสิบสี่มื้อเฮายังก็ไปปลูกบ่แม่นคืออยากปลูกมื้อนี้ไปปลูกให้มันเรียบร้อยไปโลดบ่แม่นเพราะว่ามันปลูกได้อยู่แต่มันบ่งามเฮาเฮ็ดมันก็ผิดถือคันผิดหน่อยก็เป็นคู่น้อยครับผิดใหญ่ก็เป็นคู่ใหญ่มันผิดอยู่แล้วล่ะผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานผู้บ่ผิดก็คือผู้บ่เฮ็ดเฮ็ดแล้วมันได้อิหยังขึ้นมันใส่หนี้ได้อยู่บ่บางคนก็สิถามยังพันใส่ได้ครับแต่มันหนีบ่เพิ่มแล้วก็มันก็มีให้พี่ให้น้องจากที่เฮาไปขอผู้อื่นจากที่เฮาบ่มีอยู่มีกินได้ให้ผู้อื่นแล้วเฮาก็มีอยู่มีกินครอบครัวบ่เดือดร้อนครอบครัวบ่ทุรนทุรายครอบครัวถือกันก็สุดยอดแล้วครับเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ครับอยู่นี่เฮ็ดหน้าจังซี่ก็ส่วนมากก็เอาปุ๋ยที่เฮาเฮ็ดเนี่ยใส่ปีละ สองสาม สอบก็งามดีครับเขาก็งามเฮาก็ใส่ประมาณเฮาบ่ได้ใส่เคมีมาสิบกว่าปีแล้วครับอาหารก็ปลอดภัยพี่น้องกินก็ปลอดภัยเฮาผู้เฮ็ดก็ปลอดภัยไปมาเฮาก็สบายบ่ยากครับบ่ยากคนเฮ็ดบ่ยากสำหรับเฮ็ดแนวหมู่นี้บ่ยากบ่ยากสำหรับคนสิเฮ็ดมันยากสำหรับสิบ่เฮ็ดแค่นั้น